สวัสดีครับทุกท่านนี่คือตัวไหมพันธุ์พื้นบ้านของ Hookkham นะครับผมเห็นไหมครับตัวไหมเขาตัวเหลื่อมคือจะเป็นใสๆเป็นประกายมุกตรงผิวเห็นไหมครับทุกท่าน เป็นมันเพราะว่าตัวไหมใกล้สุกแล้วนะครับผมแล้วก็แสดงว่าตัวไหมนั้นมีสุขภาพที่ดีนะครับทุกท่านเนาะ นะฮะแข็งแรง แข็งแรงนะครับผมเพราะว่า ผิวเขาจะเป็นเหลื่อมมันแล้วก็ตัวก็จะแน่นๆนะครับทุกท่านตัวจะไม่เหลว นะครับผมก็จับดูเนาะตัวเขาจะแน่น ภาษาบ้านเราว่าโตมอนมันหันนะครับผม โตมอนหันโตมอนแก่นนะครับผมก็แสดงว่าไอ้ ไอ้มอนแข็งแรงนะครับผมมอนแข็งแรงนะครับทุกท่าน แล้วเวลาแบบนี้เวลาที่เขาทำรังเขาก็จะทำรังได้ดีนะครับทุกท่านแล้วก็รังก็จะแก่นนะครับผมแก่นสวยนะครับผมแน่น ให้ไหมเยอะนะครับผม ทุกท่านผิวเขาจะเลื่อมเลื่อมเป็นมันเป็นประกาย เห็นนะครับทุกท่าน อันนี้คือพรุ่งนี้ก็สุกแล้วนะครับผมทุกท่านเพราะว่าเห็นสุกเดือนสุกเดือนก็คือมีตัวใหม่ที่สุกก่อนนะครับท่านครบเดือนเนาะแต่ที่จริงอันนี้เลี้ยงไม่ถึงเดือนนะครับผม เลี้ยงอยู่ประมาณรุ่นนี้ แบบไม่เร่งนะครับผมอยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า วัน สิบเก้า วันพรุ่งนี้นะครับผมเนาะก็ตีซะว่าสุกว่ายี่สิบวันสุกนะครับผมรุ่นนี้เพราะว่าเราไม่ได้เร่งมอนให้เขาด้วยนะครับท่านให้กินไปเรื่อยๆนะทุกท่านเนาะ